แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตแจกเงินหมื่นล่าสุดนะคะ เผ่าภูมิชี้แผ่นดินไหวกระทบเศรษฐกิจในระยะสั้น ยันแจกเงินหมื่นเฟสที่สาม ไทม์ไลน์ยังคงเดิม ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงผลกระทบของแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ยอมรับว่าจะมีผลกระทบอยู่บ้าง แต่เป็นเพียงระยะสั้น พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผ่านมาตรการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรม ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบอยู่บ้าง แต่จะเป็นในระยะสั้น เราจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นทั้งในเชิงรูปธรรมและกระบวนการ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน นี่คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ทั้งนี้หน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และภัยพิบัติได้ชี้แจงข้อมูลให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ตลาดทุนเองก็มีการแถลงข่าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเช่นกันโดยกระทรวงการคลัง ธนาคารของรัฐทั้ง แปด แห่งและกรมธนารักษ์ได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ สำหรับผลกระทบต่อเศรษฐกิจ นายเผ่าภูมิได้ชี้แจงว่ายังต้องรอการประเมินที่ชัดเจน แต่คาดว่าผลกระทบจะไม่รุนแรงมากโดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค คและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูล นอกจากการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet เฟสสาม กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ยังคงเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิม คาดว่าถึงมือประชาชนในปลายไตรมาสที่สอง หรือต้นไตรมาสที่สาม ของปีนี้นะคะ นี่คืออัปเดตล่าสุดสำหรับเฟสที่สามกลุ่มวัยรุ่นที่ยังรอการแจกเงินหมื่นเฟสที่สามอยู่นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิยืนยันแล้วนะคะว่ายังคงเป็นไปตามกรอบไทม์ไลน์เดิม อัปเดต สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด